เรากำลังเดินไปวันนี้เนี่ยเราจะไป teamLab มันเรา search ดูนะครับ มันมี teamLab ของที่ซั่งไห่อยู่ จองตั๋วมาแล้วครับ จากกรุงเทพเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันว่า teamLab วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ๋อ ตอนแรกเราก็นึกว่าเฮ้ยเราจะกินกันยังไงปาท่องโก๋เนี่ยวางไว้ซะเย็นขนาดนี้อากาศที่นี่ก็ตอนนี้สามองศา อ๋อ เขาจะเอาไปทำกับแป้งก่อน
要油条是吧？油条是吧？
อ่า โยเถียวอ่ะ เออ แล้วเขาก็จะ
豆浆要吗？豆浆，热豆浆。
เขาจะเอาโยเถียวเนี่ยพันลงมากับแป้ง
豆浆，不要不要是吧？
ใส่ไข่ด้วย
八块五。哎，对，一个是吧？好嘞，切开好吗？好吧，切开有点长点啊。
ปลาควายอู่ครับแปดแปดจุดห้าหยวน
哎，对对对。
เราเดินผ่านตอนเช้าเราจะเห็นร้านหนึ่งนะครับ ขายปาท่องโก๋อยู่ เราก็คิดว่าแล้วเราจะกินยังไงวะปาท่องโก๋อะตอนนี้มันอากาศประมาณสามองศาปาท่องโก๋มันจะเย็นหมดอ่ะ แล้วก็จะซื้อกินก็ดูชืดๆนะ ปรากฏว่าเขาก็เอาแป้งโรตีเนี่ยไปทำในกระทะใส่ไข่แล้วก็เอาปาท่องโก๋คือเรียกว่าห่อปาท่องโก๋เข้าไปข้างในนี่แหละ ลองดูเลยครับ อืม แล้วก็มีซอสกลิ่นของเขานะปาท่องโก๋ก็นุ่มไปเลย แต่มันไม่กรอบนะ แป้งไม่ได้กรอบนะ เป็นแบบนิ่มๆนะครับ รสชาติใช้ได้ ตอนนี้เดินทางมาถึง teamLab แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมงาน teamLab กัน เราจองตั๋วมาแล้วอย่างที่บอกไว้นะครับ นี่เป็นตึกของ teamLab นะครับ ผมไม่เคยดูนะ ไม่เคยดูจากที่ เห็นบอกที่ญี่ปุ่นก็มีที่ไหนก็มีผมไม่เคยดู เดี๋ยวลองดูครับ รีบเข้ามา ตอนนี้เราโผล่ออกมาที่หอไข่มุกแล้วครับ Pearl Oriental เราเห็นแต่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำนะครับหวงผู่ พอเรามาเห็นฝั่งที่อยู่ใต้อาคารหอไข่มุกเลยเนี่ย มันใหญ่กว่าที่เราคิดไว้มากเลยนะครับ เดินมาถึงแล้วครับ จุดที่เป็นวงเวียนที่เป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดนะครับ ของที่นี่นะครับ ทำให้ตึก Financial ต่างๆเนี่ยล้อมรอบอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้คือจุดใจกลาง รับพลังฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดของเมืองนี้ครับ ส่วนที่ท่องเที่ยวก็ทำเป็นสกายวอล์ก วงกลม รอบฮวงจุ้ยนี้ไว้เลยครับ อันนี้เรามาที่ร้าน ฟาสต์ฟู้ด จะเรียกฟาสต์ฟู้ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็เหมือนร้านอาหารทั่วไปอะที่อยู่ตามตึกอะ เฉิงเซียงกุ้ยเหรอ อ๋อ เราก็สั่งเป็นเซตมา เราสั่งเป็นเซตมานะ ก็จะมีไข่ต้มชามาให้ด้วย ในนี้ก็ยังมีซองถุงมือมาให้เรียบร้อย เราแกะไข่ก่อนนะครับ ไม่รู้แกะไว้ไหน เอาแกะลงโต๊ะมันเลย ร้อนเหมือนกันเนี่ย แล้วก็ มีบะหมี่แห้ง เราสั่งบะหมี่แห้งมาชามหนึ่งนะครับ แกะไข่เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราสั่งบะหมี่แห้งมา แต่นี่มันเป็นเซต โอเค เดี๋ยวเรามาชิมดูว่าเป็นไง มาแล้วครับ ชามแรกมาแล้วครับ เป็นบะหมี่นะครับ ก็จะมีเครื่องในด้วย แล้วก็มีเห็ดหูหนู แต่หมี่เส้นเขาก็น่ากินเนื้อเส้นเล็ก แล้วก็มีกุ้ง น่าจะเป็นกุ้งทอด เดี๋ยวผมลองชิมกุ้งทอดนี่ก่อน เอาออกยากน่าดูเหมือนกันแฮะ อ่า กุ้งทอดนะครับ พร้อมกับน้ำดู อืมแป้งทอดแหละ อืมน้ำก็เข้มข้นเลยนะ
ไม่มี
บะหมี่ครับ
ฮะ
อืม
ไข่ อ๋อเหรอพี่ยังไม่เห็นนะ ตกแล้วครับ
ควันขึ้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ ของนี้จะเป็นเซตนี้นี่นี้ของพี่จะไม่มี
อืม รสชาติน้ำหม่าล่าแหละน้ำหม่าล่า แล้วก็มีเครื่องเคียงนะครับ ฟองเต้าหู้
เอาไหม
เครื่องเคียงจะเป็นแบบเย็นๆเค็มๆ แล้วก็มีแตงกวากับน่าจะเป็น ตับหรืออะไรสักอย่างนะ ผมว่าไม่ใช่ตับน่าจะเป็นเหมือนลิ้นหมูอ่ะ ส่วนนี้ก็เป็น น่าจะเป็นหมูลองดูครับ
นี้
อันนี้เป็นหมูนะครับหมูต้ม ส่วนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งอันนี้มีไก่ฉีกมาด้วย
มันกินนี่หรอ
แล้วก็มีซอสราดแตงกวาถั่ว
ที่ไม่รู้ว่าคืออะไร
เดี๋ยวผมลองรสชาติซอสก่อนนะครับ
อ๋อซอสอ่าโชยุ เอาไหม โอ้แม่ง
คำใหญ่หน่อยนะ
มั่วไป
อ๋อมันเหมือนซอสถั่วๆนะกลิ่นกลิ่นกลิ่นถั่วๆออกมาเลย ยาปีน่ะ เลอะเทอะเลอะเทอะ <laughs> ตัวนี้ซอสถั่ว ถ้าคนไทยกินอ่ะเดี๋ยวต้องเติมพริกเข้าไปหน่อย นะเดี๋ยวเรากินต่อครับ นี่อาจจะเป็นร้านขนมแห่งอนาคตก็ได้ ซื้อไปกินในอวกาศ ไอติมหรือเปล่าครับเนี่ยเท่จัด อุ้ยมหากรรมความบันเทิงเลยครับเนี่ย บึ๊บ นะครับ เดี๋ยวมันก็จะหลบกันได้เองนะครับ ใส่ไปเลยครับ แยกนี้ไม่พอครับ แยกหน้าต่ออีก นี่อะไร
ปีกไก่
วันนี้เราหาร้านเหยียวโคกินนะครับ ใกล้หน่อยก็ได้ครับ เดี๋ยวเสียงไม่ได้ยิน เเราหาร้านเหยียวโคกินนะครับ เหยียวโคคือเหมือนเป็น อะไรที่เรียกว่ายากิโทริของญี่ปุ่นน่ะ อิซากายะอ่ะเออแต่ว่าเมืองจีนเขาก็ปิ้งไม้ๆอย่างนี้แหละ แล้วเราก็สั่งมาที่นี่เนี่ยเขาก็แปลกๆนะเขาก็คือปิ้งมาให้เราแล้วแหละ แต่เขาก็มีเทียนจุดอยู่ข้างใต้ เหมือนแบบคอยอุ่นๆน่ะ ให้ร้อนๆน่ะ ให้เรารู้สึก รู้สึกว่ามันยังร้อนอยู่นะ วันนี้เดี๋ยวเราลองกลืนดูก่อน
บอกไว้นี่
ใส่เหล็กมาเลยนะครับ
你要เบียร์อะไรครับอูสูจะเอาอะไร ลองอูสูอันนี้ไม่เอา
เขาก็มีถาดรองมาเป็นทองเหลืองนะ
พี่ผมชอบไหมถ้าไม่ชอบได้เปลี่ยนเลยพี่สั่งชิงเต่ามา ชิงเต่า
ก็โรยผงหม่าล่า
ที่เรากินเมื่อคืน
อันนี้น่าสนใจ ไม้ต่อไปน่าสนใจ นี่ครับ <laughs> ผักกาด ผักกาดขาวปิ้ง น่าสนใจไหม ผักกาดขาวปิ้ง อืม
ยากมาก
ทำยากมาก ผักกาดขาวโรยมา เฮ้ย อร่อยอ่ะ
มีผงมาล่าปะ
ไม่มี แต่มันจะโรยเครื่องเทศของเขาแล้วก็น้ำมัน อืม อร่อยดี เดี๋ยวมีเมนูเด็ดที่มาที่นี่แล้วต้องกินให้ได้ มะเขือม่วงเผา รออยู่ เดี๋ยวมาครับ เมนูเด็ดที่เรารออยู่นะครับ เรามันสั่งกันทุกโต๊ะ มันก็ยังไม่มานะ ยังไม่ถึงคิวเรา แต่ก่อนที่จะถึงเมนูนั้น มาดูนี้ก่อนครับ หอยนางรมเผา ย่างราดเครื่องอะไรสักอย่างไม่รู้ ตัวใหญ่นะครับเนี่ย โอ้โห ควัน <laughs> เห็นควันแล้ว เดี๋ยวลองกัดครึ่งดูก่อนแล้วกันนะ อือหือ อืม อร่อย อันนี้สด แล้วก็ ซอสที่เขาราดกระเทียมที่เขาราดเนี่ย รสชาติดีกลมกล่อม เมนูที่เรารอนานมากนะครับ เนื่องจากเราส่อง Google Translate แล้ว เราก็ตัดสินใจอยู่นานนะพักนึงอ่ะ เพราะว่า Google Translate มันบอกว่าเต้าหู้ม้วนไข่โลหะผสมเหล็ก พันด้วยธัญพืชและถั่วจากอีสาน ตายเลย อ่ะ ตัดสินใจอยู่พักนึงก็สั่งมากินนะครับ เต้าหู้ไข่ม้วนโลหะผสมเหล็กนะครับ ร้อน ร้อน ปกติรีวิวไม่ค่อยพลาด มีธาตุเหล็ก อืม ห่อผัก อาจจะเป็นธัญพืชจากอีสานที่เขาว่าไว้ก็ได้ อีสานของจีนอ่ะ แล้วมีรสชาติเค็มๆมันๆหวานๆนิดหน่อย อร่อยดีครับ และเมนูที่เรารอคอยนะครับ ทุกครั้งที่มาเมืองจีนแล้วก็มากินอะไรพวกนี้เนี่ย เราต้องกินมะเขือม่วงเผา เป็นประจำเลย เราต้องหากินให้ได้มะเขือม่วงปิ้งก็ได้อะ แล้วก็โรยผงหม่าล่าหรือโรยอะไรก็ตาม ทีนี้ร้านนี้พิเศษกว่าร้านอื่นอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งอันนี้เราไม่เคยเจอและเราไม่เคยกินจริงๆ นั่นคือ มีออนเซ็นมาด้วย คือไข่ออนเซ็น ตอกลงมาด้วยดูครับ นี่คือมะเขือม่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกินเพราะผมไม่เคยกินแบบมีไข่เลยนะ โอ้โห ดูดิ เคยกินแต่แบบมะเขือม่วงพริกเผาธรรมดา อ่ะ ลองดูนะครับ ควันขึ้นเฮ้ย อืม ไป ใจเย็น ใจเย็นนะ อือหือ ร้านนี้สูตรไม่ใช่หม่าล่า ไม่มี ไม่มี ไม่มีผงหม่าล่าติดมาด้วยนะ แต่มากับไข่ออนเซ็นแล้ว เด็ดจริงๆอันนี้ ยกให้เขาเลยมะเขือม่วง
这不都是杂吗？这不都是杂吗？
อืม แล้วเรายังมีปีกไก่เอ่ยอะไรเอ่ย อีกเยอะแยะ วันนี้คืนสิ้นปีนะครับ ก็ขอให้ สิ่งอะไรร้ายๆผ่านไปนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาอวยพรปีใหม่กัน วันนี้มาเรามากินไล่สิ่งร้ายๆออกจากชีวิตเราก่อน เจอกันครับ บทส่งท้ายนะครับ ผมอยากจะคุยกับทางร้านนิดเดียวเอง แต่พอดีบังเอิญนะ บังเอิญผมพูดภาษาจีนไม่ได้ ผมอยากจะถามเขาคำเดียวครับว่า นี่มึงคิดตังค์กูด้วยเหรอเนี่ย นี่คือต้นกำเนิดของเนื้อนะครับ ที่ย่างจนเหลือ เท่าเส้นได้ครับ จริงๆเราให้ดูนะครับว่าเนื้อก่อนที่เขาจะมาย่างเนี่ยเขาก็ดูอันใหญ่นะ ดูนะ ใหญ่นะ หนาๆอยู่นะ อันนี้แสบที่สุดครับ ผมไม่ได้สงสัยว่าข้าวโพดจะทำยังไงหรอก แต่ผมสงสัยว่าใครมันเสียบไม้วะ
现在没钱退了，退没有了。啊。
คลิปสั้นวันนี้ ผมอยากจะเคลียร์กับคนที่เสียบเม็ดข้าวโพดไปในไม้มาก แล้วเจอกันใหม่